ฟังครูทางนี้นะคะ ครูจะมาบอกนะคะว่า ระหว่างเงินที่อยู่หนึ่งล้านแปดแสนบาทที่ครูให้การบ้านไปว่าให้ไปดูในสมุดบัญชีกับเงินสองล้านบาท คุณให้ความสำคัญกับตัวเลขไหนมากกว่ากันนะวันนี้ครูจะมาบอกสิ่งที่คุณต้องให้ความสำคัญก่อนเลยนะคะไม่ใช่จำนวนเงินค่ะแต่เป็นจำนวนรายได้ที่อยู่ถึงระดับหนึ่งล้านแปดแสนบาทค่ะ โดยที่ไม่ต้องไปสนใจเงินสองล้านบาทค่ะ เมื่อใดที่รายได้ของคุณตลอดปีภาษีตั้งแต่มกราคมจนถึงณปัจจุบัน ถึงหนึ่งล้านแปดแสนบาทเมื่อใดนะคะ เมื่อนั้นคุณมีหนึ่งหน้าที่ที่เพิ่มเติมเข้ามานะคะหน้าที่นั้นก็คือเสียภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะเสียจากส่วนที่เกินหนึ่งล้านแปดแสนบาทค่ะ ตรงนี้ชัดเจนใช่ไหมคะใครไม่ชัดเจนถามครูนะคะถามครูมาได้นะคะแล้วทำยังไงต่อคะครูให้เตรียมเสียภาษีภายในเดือนหน้าสิบห้าวัน ไม่งงนะคะ เงินที่เกินหนึ่งล้านแปดแสนบาทจะต้องเสียภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ภายในสิบห้าวันของเดือนถัดไปทันทีค่ะ และพร้อมกันนั้นต้องจดทะเบียน vat ค่ะ vat คืออะไร vat คือภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ เป็นบุคคลธรรมดาจดได้หรือไม่จดได้ค่ะ บุคคลธรรมดาสามารถจด vat ได้ และอีกหนึ่งหน้าที่ที่เพิ่มเติมเข้ามาคือมีหน้าที่ในการออกใบกำกับภาษีขายค่ะ หรือที่เขาเรียกกันว่า tax invoice นะคะ โดยสินค้าต้องบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เสมอ เวลาขายของให้กับลูกค้าจะต้องบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นเคยขายอยู่ในราคา หนึ่งหมื่น บาทได้เงินจากลูกค้า หนึ่งหมื่น บาทต่อไปนี้คุณจะต้องได้เงินจากลูกค้า หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาทก็คือนำ หนึ่งหมื่น บาทนั้นไปคูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะเท่ากับ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาทนะคะ แล้วนำเจ็ดร้อย บาท ไปเก็บไว้เพื่อจะเสียภาษีขายในเดือนหน้าค่ะ ตรงนี้คือหน้าที่ที่เพิ่มเข้ามาสำหรับคนที่ไปดูในสมุดบัญชีเงินฝากแล้วมีรายได้วิ่งเข้ามาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสน บาทจะต้องเตรียมทำแบบนี้นะคะอ่านะคะ